ขอให้หลวงพ่อเรียกผมว่า โยชิอากิครับผมเกิดเมื่อ สองพันห้าร้อย ครอบครัวนับถือนี่อ่านตามที่เขาว่ามานะครอบครัวนับถือ โซกะกักไคไม่รู้แปลว่าอะไรหลวงพ่อก็ไม่รู้นะ ครอบครัวนับถือโซกะกักไคเป็นลัทธิซึ่งแตกมาจากพุทธนิกายเก่านิกายหนึ่ง ในศาสนาพุทธแบบญี่ปุ่น จะต้านศาสนาอื่นทุกศาสนา ขณะนี้ลัทธินี้มีชื่อเสียงมากในประเทศญี่ปุ่น แม่ของผมเป็นคนเคร่งศาสนามาก แล้วก็พาผมเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาเป็นประจำตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เริ่มจำความได้จนสามารถท่องจำคำสวดต่างๆได้โดยไม่ต้องดูหนังสือ จนกระทั่งอยู่มัธยมต้นเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง ก็เริ่มไม่ชอบ และไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรม เพราะเขาห้ามไหว้พระของศาสนาอื่น ผมมีความรู้สึกว่าศาสนาไหนๆก็เหมือนกัน ทำไมต้องห้าม พ่อแม่และญาติก็พยายามดึงให้ผมเข้าศาสนาแต่ก็ผมก็ไม่ยอม ด้วยเหตุผลที่ว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมมีความคิดซึ่งเกิดขึ้นมาเอง ว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะอยู่ที่ข้างในตัวของแต่ละคน
อ๋อ
ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ทราบว่าทำไมตนเองถึงคิดอย่างนั้น
ครับ
แต่คำสอนของคนญี่ปุ่นทั้งที่เป็นคำสอนตามวัฒนธรรมดั้งเดิม และเป็นคำสอนของโซกะกักไค และวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ทุกที่สอนเหมือนกันว่าให้ไหว้ หิ้ง ซึ่งไม่มีพุทธรูป มีแต่กระดาษเขียนคำสอนของพระแต่ละสายของญี่ปุ่นบ้าง เอ๊ะหลวงพ่ออ่านไปนี่มันจะดีหรือเปล่านะเนี่ย อ่านเถอะเนอะ
ครับ
เขาเขียนมาให้อ่านเนี่ย
อ่านตามที่เขียนครับ
ไหว้หิ้งบูชาของบรรพบุรุษบ้าง ไหว้สุสานของบรรพบุรุษบ้าง เขามีความคิดว่าคำสอนเหล่านี้บอกว่าพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างนอกตัว อยู่ที่หิ้ง อยู่ที่สุสาน แล้วก็เลยมานั่งเคาะโป๊กโป๊กโป๊กอยู่ที่หิ้งพระ
ครับ
ที่หิ้งบูชาที่สุสาน ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าคำสอนอย่างนี้เป็นคำสอนที่แปลก และไม่ใช่เรื่องที่ควรทำนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดมาตลอดเวลา ทำให้ผมปฏิเสธ คำสอนนี้มาตลอด ทั้งๆที่ครอบครัวเคร่งศาสนานี้มาก เราพยายามให้เข้าศาสนานี้มาตลอด ซึ่งแม้แต่ตัวผมเองก็แปลกใจว่าทำไมตนเองจึงคิดอย่างนี้ และมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเองในใจเกี่ยวกับการทำสมาธิ ทั้งๆที่ยังไม่รู้จักใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการนั่งสมาธิมาก่อน
ครับ
เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับสมาธิของทางอินเดีย แต่พอศึกษาแล้วก็ไม่เข้าใจว่านั่งไปทำไม ในใจยังมีความรู้สึกสนใจอยู่ลึกๆตลอดมาจนมาพบภรรยาชาวไทย และได้มาศูนย์ปฏิบัติธรรมโอซาก้าและได้เริ่มนั่งสมาธิ ได้มาพบหลวงพ่อได้มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน และผมก็นั่งสมาธิได้ผลที่น่าพอใจ
อ๋อ
เห็นองค์พระในตัว แม้บางครั้งจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีบ้างดีบ้าง แต่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตนเชื่อ และคิดอยู่ในใจมาโดยตลอดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
ครับ
ทำให้ผมพบกับคำตอบที่ค้างอยู่ในใจตนเองมาตลอดได้ และรู้สึกเป็นความโชคดีของตนเองที่ได้มาพบหลวงพ่อ ได้มาเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
ครับ
โดยมีภรรยาเป็นกัลยาณมิตรคอยประคับประคองให้มีเวลานั่งปฏิบัติธรรม และแปลฝันในฝันให้ฟังขณะฟังอินเทอร์เน็ต อยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อครับ อยากทราบว่าทำไมผมจึงมีความรู้สึกอย่างนั้น และสนใจเกี่ยวกับเรื่องสมาธิทั้งๆที่พ่อแม่ก็พยายามดึง ให้เข้าไปนับถือ ในศาสนาดั้งลัทธิดั้งเดิมนะ แต่ไม่เคยสนใจเลย ถ้าผมเคยสร้างบุญร่วมกับหมู่คณะมาทำไมผมจึงต้องมาเกิดเป็นคนญี่ปุ่นครับ ก็เพราะว่าเคยเกิดสร้างบารมีกับหมู่คณะมา
อ๋อ
เคยทำสมาธิ วิชาธรรมกายมาก่อน
อ๋อ
จึงเกิดความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
ที่มาเกิดที่ญี่ปุ่นเพราะต้องนำธรรมะไปเผยแพร่ตรงนั้นแหละ ก็เป็นผู้ให้แสงสว่าง เช่นเดียวกันกับที่ ลูกพระราชที่กระจายกันไปทั่วโลกนั่นแหละ
ครับ
ทำไมการทำงานจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งๆที่เป็นคนขยันและทุ่มเทการกับงานมากคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนิสัยปกติของคนญี่ปุ่นทั่วทั่วไป ที่ผ่านมาทำงานยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จทั้งๆที่ขยัน เพราะ ในอดีต ในช่วงที่ผ่านมานั้นน่ะ กำลังมหาทานบารมียัง น้อยมาก จึงทำให้มีอุปสรรค แม้ว่าจะขยันหรือเก่งเพียงใดก็ตาม ถ้าไม่มีมหาทานบารมีสนับสนุนแล้ว อุปสรรคก็ย่อมมีความสำเร็จก็ยาก
ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไร ปัจจุบันนี้ก็ให้สั่งสมบุญเอาไว้ บุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญเก่าๆจากหลายๆชาติมาช่วยให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นให้สั่งสมบุญกันต่อไป ตัวผมมีโรคเกี่ยวกับผิวหนังเป็นผื่นแดงและคัน ต้องไปหาหมอเป็นประจำและมีทางแก้ไขโรคนี้บ้างไหมครับ เป็นผื่นแดงคัน ที่เป็นโรคผิวหนังผื่นแดงคันก็เพราะในอดีต เป็นคนที่ซน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ชอบ ล้อเพื่อนเล่น เป็นวจีกรรมที่ชอบทำให้เพื่อนๆ หรือใครๆเนี่ย เกิดความขัดเคืองใจคือไปแย่ๆเขาล้อๆเขาเนี่ย พอเขาหงุดหงิดแล้วรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
ชอบ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็เคยแกล้งเพื่อนโดยเอา หญ้าคล้ายๆกับหมามุ้ยหญ้าคันๆนี่ในเนี่ยในอดีตนะ
ครับ
ไปแกล้งโรยใส่เพื่อนด้วยความคะนอง
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยเป็นโรคนี้กับปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วล่ะระบบขับถ่ายเนี่ย เพราะว่าอั้นปัสสาวะอุจจาระเป็นเวลานานแก้ตรงนี้ซะ
อ๋อ
แล้วก็สั่งสมบุญให้มันเยอะๆเดี๋ยวก็จะบรรเทาเบาบางหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายไปเองนั่นแหละ ตอนเด็กๆผมป่วยเป็นประจำ ร่างกายไม่แข็งแรง แต่จำได้ว่า พอคุณตาของผมตายด้วยโรคมะเร็งในปอดผมก็แข็งแรงขึ้น
อ๋อ
คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าผู้ตายหอบเอาโรคนั้นไปด้วย
อ๋อ
อยากทราบว่าเรื่องนี้มีจริงหรือ และเพราะเหตุใดเมื่อคุณตาผมตายผมจึงหายป่วย
ครับ
เอา
<laughs>
ตอนเด็กไม่แข็งแรงและต่อมาหายในจังหวะที่คุณตาตายด้วยมะเร็งปอด มันไม่เกี่ยวกันนะจ๊ะ มันต่างคนต่างก็มีกรรมเป็นของตน อีตอนที่เราไม่แข็งแรงช่วงนั้น วิบากกรรมที่ในอดีตไปเบียดเบียนสัตว์ในยามเยาว์วัยนะในอดีต
อ๋อ
ตามมาทัน
ครับ
ต่อมาพอเลิกการกระทำเข้ากรรมนั้นก็ มันก็เลยไม่ส่งผล
ครับ
กรรมดีส่งผลก็เลยแข็งแรง แล้วพอดีมาพ้องกับการหมดอายุไขของคุณตาพอดี
ครับ
ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่คุณพอคุณตาตายแล้วหาย
ครับ
ฮะ ดีสิอย่างนั้น
ครับ
มันไม่เป็นอย่างนั้นนะลูกนะมันคนละเรื่องกัน
ครับ
ชาวญี่ปุ่นมีความคิดว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตามหิ้งพระ หิ้งบูชาหรือตามสุสานบรรพบุรุษ เป็นความจริงหรือไม่ ในบ้านของคนญี่ปุ่นจะมีหิ้งบูชาบรรพบุรุษ จะมีป้ายชื่อของบรรพบุรุษตั้งเอาไว้ ที่วัดก็จะมีสุสานบรรพบุรุษตั้งอยู่ ทุกปีช่วงสิงหาคม คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าญาติที่ตายไปแล้วจะกลับมา แล้วก็จะมีการไหว้ด้วยผลไม้และอาหาร แล้วก็จะมีการนิมนต์พระญี่ปุ่นมาสวดที่บ้าน หน้าหิ้งบูชา แม้ในปัจจุบันก็ยังมีวัฒนธรรมเหล่านี้เหลืออยู่ การกระทำเหล่านี้จะไปถึงญาติที่ตายไปแล้วจริงหรือเปล่า
อืม
การที่มีป้ายอยู่บนหิ้งบูชาหรือตามสุสานป้ายของบรรพบุรุษ ที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญู ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของ บรรพบุรุษ อันนั้นก็เป็นคุณธรรมส่วนหนึ่งของเรา ที่ระลึกนึกถึง แต่ที่ถามว่า ที่ถามว่า เชื่อว่าญาติผู้ตายจะกลับมา ญาติที่ตายจะกลับมานั่นน่ะ จริงหรือไม่ จริงก็มี ไม่จริงก็มี ถ้าผู้ตายบรรพบุรุษผู้ตายนั้นน่ะ เกิดในภูมิภูมิเทวา อยู่บนพื้นมนุษย์ อยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่นอกบ้าน อยู่นอกรั้วบ้าน อยู่ตามอะไรแถวแถวบ้านนั่นนะ ถ้าบรรพบุรุษไปเกิด เป็นภูมิเทวาอย่างนี้ ก็มาแล้วก็รับรู้ได้
ครับ
แต่ถ้าไปเป็นอย่างอื่นนี่ ไม่ได้ ไปเป็นเปรตก็ดี ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานก็ดีเปรตก็ดี อสุรกายก็ดี ในยมโลกก็ดี ในมหานรกก็ดี ในฝ่ายของอบายนั่นน่ะ รับไม่ได้โดยวิธีการ มาเคาะปกปกปกอย่างนั้น
ครับ
อาจารย์เริ่มมาไหว้ อะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ยากที่จะไปถึง แม้ในภูมิสุคติ ที่ไปอยู่บนสวรรค์ก็ดีนะ เอาแค่ว่า ไปเป็นอากาศเทวานี่ก็ไม่มาแล้ว
ครับ
ไปเป็นชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงส์ขึ้นไปเนี่ย ไม่ลงมาโดยวิธีการเคาะ อะไรอย่างนั้น
ครับ
โดยเฉพาะผู้เคาะนั่นน่ะ เป็นผู้ที่ ยังไม่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย หรือตั้งใจที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัย อย่างนี้ยากนะลูกนะ ยากมากๆเลยเดียว นอกจากผู้ที่เคาะนั้นเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็ข้างนอกมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย
ครับ
ไม่กินเหล้าไม่เจ้าชู้ ไม่เที่ยวบาร์เที่ยวคลับไม่เล่นการพนัน อะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วก็แล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องเคาะโป๊กโป๊กหรอก
อืม
เดี๋ยวก็ไปถึงได้ทำ เราถวายอาหารกับท่านเหล่านั้น
ครับ
ผู้มีศีลมีธรรม แล้วอุทิศบุญกุศลไปแล้วก็ ถึง
ครับ
นะจ๊ะ ถึงในระดับหนึ่ง ถ้าไปอบายก็ไปคอยที่ยมโลก
ครับ
ถ้าไปสุคติก็รับได้เลย แต่ถ้าหากว่า ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ย มีพระธรรมกายภายใน ได้ศึกษาวิชาธรรมกายแล้วก็ ถวายอาหารกับท่านเหล่านั้นผู้เป็นทักขิไณยบุคคล อย่างนั้นไปถึงได้ เอาไปถึงเลย อาจารย์นี่ก็เป็นคำตอบ สำหรับลูกที่อยู่ที่ญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นมีความเชื่อบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วจะมาเป็นผีคุ้มครองลูกหลาน คุ้มครองตนเองเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับไปเกิดในภูมิไหนอีกนั่นแหละ ถ้าอยู่ในภูมิภูมิเทวาเนี่ยอยู่ในบ้านก็ดี อยู่นอกบ้านแต่อยู่ในรั้วก็ดี อยู่นอกรั้วบ้าน วนเวียนอยู่แถวๆนั้นแหละ ก็คุ้มครองได้บ้างในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าไปอยู่ในภูมิอื่นๆก็ยาก แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญบาปในตัวของ และการกระทำของลูกหลานในปัจจุบันนี้มากกว่า
อ๋อ
ถ้าหากว่า มีบุญเนี่ย ภูมิเทวาที่เป็นญาติก็ช่วยได้
ครับ
แต่ถ้าบุญช่วงนั้นไม่ส่งผลบาปส่งผลละ ให้ พันญาติหมื่นญาติที่เป็นภูมิแต่แต่นั้นก็ช่วยไม่ได้
อ๋อ
และการกระทำในปัจจุบันเนี่ยสั่งสมแต่บุญ
ครับ
ตลอดเวลา อย่างนี้แล้วก็ เป็นไปได้เราต้องเป็นหลัก ภูมิเทวาที่เป็นญาติที่อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะ ท่านจะแค่เป็นเครื่องสนับสนุน
ครับ
แต่ตัวเราต้องเป็นหลักนะจ๊ะ ทีนี้ก็มาถึงภรรยาของผมทำไมเป็นทั้ง ตั้งแต่กำเนิดป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดโอ้โห
โอ้โห
เรียกว่า ในร่างกายของเขาเป็น แหล่งกำเนิดแห่งโรคหัวใจทีเดียว
อ๋อ
ทั้งหัวใจรั่ว หัวใจตีบหัวใจโต
อ๋อ
เส้นเลือดเลี้ยงหัวใจพิการหลายจุด อือหือสารพัดเลยเคยผ่าตัดหัวใจมาแล้วเมื่อแปดปีที่แล้ว
โอ้โห โอ้
แล้วก็ ตอนนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลหมอเช็คก็ต้องผ่าอีก โดยเลือกเอาวันพระเป็นวันที่จะเข้ารับการผ่าตัดคือวันที่ ศุกร์ที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสี่หก หมอก็เป็นห่วงการผ่าตัดครั้งนี้อยู่เหมือนกัน แต่หมอก็แนะนำว่าการผ่าตัดก็อย่างน้อยก็จะช่วยให้ทรงตัวไม่แย่ไปกว่าเดิม หรืออาจจะดีขึ้นคือตอบเป็นกลาง แต่ถ้าไม่ผ่าตัดอาการมีแต่จะทรุดลงไป ตอนนี้ภรรยาก็กำลังเป็นกังวลกับการผ่าตัดครั้งนี้ อยากทราบว่าทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคหัวใจ ก็กรรมในอดีตก็ทรมานสัตว์นั่นแหละ เคยเกิดในสังคมเกษตรกร
ครับ
เหมือนเคส ที่ผ่านๆมา
ครับ
ใช้แรงงานสัตว์ทำไร่ไถนา กระทั่งไม่หยุดหย่อนเลยเนี่ย ทั้งหนักทั้งเหนื่อยมาก เหนื่อยหอบ เวลาเทียมสัตว์ กับรถก็ใช้งานหนักแล้วก็ไม่พักไม่ดูแลอย่างดี สัตว์แทบจะขาดใจเลยแหละ กรรมนี้ก็เลยส่งผล ให้เป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด
ครับ
แล้วก็อีกกรรมหนึ่งคือวจีกรรม ในชาตินั้นนะ
ครับ
เคยเถียงพ่อเถียงแม่ทำให้พ่อกับแม่เนี่ย เจ็บช้ำน้ำใจ
อ๋อ
อันนี้เป็นวจีกรรมไหนใครเถียงพ่อเถียงแม่มั้ง
ลืมหมดแล้วครับ
ไม่มีไม่มีใครอุ้ยน่ารัก ไม่มีใครเถียงเลย โอ้น่ารักอะไรจะขนาดนี้เอ๊ะลูกใครเนี่ย
ลูกประราชครับ
โอ้ดีมาก อย่ากังวลนะลูกนะ ที่จะต้องผ่าตัดเนี่ย นึกถึงบุญเอาไว้ สั่งสมบุญให้มาก นึกถึงพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมเรื่อยไปเลย เราไม่ต้องไปคิดว่ามันหายหรือไม่หาย คิดอย่างเดียวว่า ทำอย่างไรเราจะอยู่ในบุญ จะเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ นึกแค่นี้นะจ๊ะ ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดหรือกำลังผ่าตัดถ้าตัดสินใจผ่าตัด นึกอยู่ในบุญทำใจให้มันเข้มแข็ง อย่าไปวิตกกังวลเกินไป ทำให้เข้มแข็งเอาไว้นึกถึงบุญนึกถึงธรรมะนึกถึงพระรัตนตรัย หลวงปู่มั่งคุณยายมั่งเป็นต้น ให้ใจใสๆเอาไว้ หนักก็เป็นเบา เบาก็หาย
ครับ
ถ้าตายก็ไปดี
ครับ
อย่ากลัวนะลูกนะไอ้เรื่องนี้ต้องเอาความจริงมาพูดกัน
ครับ
หนักก็เบา เบาก็หาย
หาย
แต่ถ้าตายก็ไปดี
ครับ
ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่ไม่ได้คูนะแล้วพูดให้กลุ้ม แต่พูดให้ เข้าใจเรื่องราวความจริงของชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวเรื่องนี้ กลัวก็ตายไปกลัวก็ตายทุกคนนะ
ครับ
แม้แต่ครูไม่ใหญ่ก็เหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหนักก็เบาเบาก็หายแต่ตายก็ไปดีโอ้โห ขอให้อยู่ในบุญนี่มันเต็มที่ให้มันเข้มแข็งสมกับเกิดมาสร้างบารมี
ครับ
นะลูกนะเพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลอะไรเลย ลุยหยุดนะหยุดไปเลยให้ใจใสๆถ้ายังไม่ได้ ทำบุญได้ทองคำหล่อหลวงปู่ก็มาทำซะนะ
ครับ
แล้วก็ทำกี่บาทก็ทำไปเถอะทำเยอะๆเดี๋ยวบุญนี้ก็จะได้ช่วย ให้ได้ แข็งแรงสดชื่นเบิกบานธรรมะสว่างไสว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ และบุญนี้ก็จะติดตามข้ามภพข้ามชาติไปด้วย